อย่านะพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ โอ้โห
เฮ้ รู้ยัง มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ยังเสียเงินดูซีรีส์สั้น แต่เรานะเจอของดีเข้าให้แล้ว แอปนี้เลยดูซีรีส์ฟรีไม่ต้องเสียสักบาท อยากรู้ใช่ไหมว่าคืออะไร แค่คลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้แล้วไปมันกันเลยจะดูเรื่องเดียวจบรวดหรือจะดูมาราธอนทั้งคืนก็ได้หมด ตอนเยอะเนื้อหาดีดูฟรีทุกตอน ไม่ต้องเติมเงินไม่มีโฆษณาน่ารำคาญซีรีส์ฮิตซีรีส์ลับคะแนนสูง มีครบ และที่สำคัญอัปเดตทุกวัน ภาพชัดระดับ เอช ดี ดูเพลินไม่มีสะดุดแค่ สอง วินาทีโหลดเสร็จพร้อมดู ถ้าไม่ถูกใจ ลบทิ้งได้เลยไม่เสียอายระสักนิด
ฮัลโหลซินซิน ซินซินไม่ต้องกลัวนะ บอกพ่อซิว่าเกิดอะไรขึ้น
กู้ซินซินเลิกแกล้งทำได้แล้วต่อให้พ่อเธอมาก็ไม่มีประโยชน์หรอก
พ่อเธอน่ะก็แค่พนักงานระดับล่างที่ไม่มีความสามารถ ส่วนท่านผู้นี้คือภรรยาของกู้ซื่อไปเศรษฐีอันดับหนึ่งแห่งหยุนเฉิง พ่อเธอน่ะเดาว่ายังไม่เคยเห็นหน้าคุณกู้ก็โดนไล่ออกไปแล้วมั้ง
ใช่
ซินซินนี่เจ็บตรงไหนไหมลูก
ไปที่วิลล่าตรงชานเมือง แล้วก็สั่งการทุกคนไปที่นั่น ปกป้องคุณหนูกับคุณนายครับ
แม่จ๋าจริงๆทำอะไรผิดเหรอ พวกเขาถึงรังแกเราแบบนี้
ซินซินลูกไม่ผิดเลยทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความผิดหนูนะแม่จะปกป้องหนูเอง จะไม่ยอมให้ใครมาแกล้งหนูได้อีก
พวกเธอจะมาสำออยอะไรกัน คุณนาย วันนี้เป็นงานเลี้ยงวันเกิดของร้านร้าน ถูกพวกตัวปลอมสองคนนี้ทำให้เสียงานหมด ฉันน่ะจะช่วยคุณไล่พวกมันออกไปเดี๋ยวนี้
คนที่ควรไสหัวออกไปคือพวกเธอต่างหาก
เจียนหลิงมากไปแล้วนะ
ที่นี่คือวิลล่าของคุณนายกู้เลยนะโต๊ะเก้าอี้ทุกตัวเป็นของแพงทั้งนั้นกล้าทำแบบนี้ชดใช้ไหวเหรอ
ชดใช้เหรอต่อให้ฉันเผาวิลล่าหลังนี้ทิ้งก็ไม่มีใครกล้าหือกับฉันสักคำ
กล้าเหรอวิลล่าทุ่งหญ้าหลังเนี้ยเป็นรีสอร์ทที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหยุนเฉิงที่สามีซื้อให้ฉันนะ ต่อให้แกขายจนหมดตัวก็ชดใช้ไม่หมดหรอก
สามีเธอเหรอสามีเธอเป็นใครฉันไม่รู้หรอกนะแต่ถ้ากู้ซือใบกล้านอกใจเขาก็ต้องไปตัวเปล่า
สองแม่ลูกนี่หยิ่งยโสจังอย่าบอกนะว่ามีความสัมพันธ์กับประธานกู้จริงๆ
แกเป็นใครกันแน่ ถึงกล้าอวดดีขนาดนี้
ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะ ฉันคือภรรยาของกู้ซือใบเจียนหลิงวิลล่าหลังนี้ก็อยู่ภายใต้ชื่อฉันฉันจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น
อะไรนะคุณเป็นภรรยาประธานกู้เหรอเจียนหลิงแกนี่มันหน้าด้านจริงๆตอนแรกขโมยรถแล้วแกล้งทำเป็นเจ้าของวิลล่าตอนนี้กลับยังกล้าแกล้งปลอมตัวมาเป็นคุณนายกู้หน้าด้านเกินไปแล้วนะ
คุยโวขนาดนี้ หรือว่าเธอคือชู้ของประธานกู้
นางจิ้งจอกไร้ยางอายเป็นชู้นี่ยังจะกล้าทำออกหน้าขนาดนี้
พูดบ้าอะไรของเธอฉันไม่ใช่ชู้นะ
ฉันว่าลูกสาวแกก็คงเป็นลูกนอกคอกที่ไม่ควรให้ใครเห็นนะ
นี่หุบปาก
แกนะเมียน้อยกล้าทำขนาดนี้เหรอ
การตบครั้งนี้คือคำเตือนดูแลมือของเธอดีๆอย่าให้เปิดเข้ามาในวิลล่าคนอื่นมั่วซั่ว
นี่แกกล้าตบฉันเหรอ
ส่วนครั้งนี้เพื่อบอกให้เธอรู้ว่าไม่ว่าใครก็ตามอย่าได้คิดรังแกลูกของฉัน
ใครก็ได้ ช่วยฉันจับผู้หญิงบ้าๆนี่ไว้
บังอาจ ใครกล้าส่งเสียงดังในวิลล่า
พ่อบ้านโจ ตอนแรกฉันจะพาซินซินไปเที่ยวพักผ่อนต่างประเทศแต่เที่ยวบินถูกยกเลิกและไม่ได้แจ้งคุณก่อน
คุณคือคุณนายกู้เหรอ
พ่อบ้านโจคุณจำคนผิดแล้วล่ะค่ะคนนี้ต่างหากที่เป็นภรรยาของท่านประธานกู้เจ้าของวิลล่าส่วนยายนี่เนี่ยก็แค่เมียน้อยไร้ยางอาย
ฉันเพิ่งมารับตำแหน่งไม่เคยเห็นภรรยาของประธานกู้มาก่อน
พ่อบ้านโจวิลล่าแห่งเนี้ยเมื่อก่อนมอบหมายให้น้องสาวของสามีฉันกู้ซีซีเป็นคนดูแลเราเพิ่งคุยกันเมื่อกี้ถ้าไม่เชื่อคุณลองถามเธอดูสิ
นี่
พ่อบ้านโจวิลล่าทุ่งหญ้าชานเมืองมีทั้งหมดเจ็ดหลังในบรรดาวิลล่าทั้งหมดหลังที่ใหญ่ที่สุดมีทุ่งทิวลิปขนาดใหญ่ที่สวนหลังบ้านฉันพูดถูกไหม
เออไม่ครับแต่วิลล่าหลังนั้นมีแค่คุณนายกู้เท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าไปนะครับคุณรู้ได้ยังไง
นั่นเพราะกู้ซือไบรู้ว่าฉันชอบทิวลิปที่สุดเลยตั้งใจปลูกให้ฉันทีนี้คุณรู้หรือยังว่าฉันเป็นใคร
อ๋อ ทราบแล้วครับท่านผู้หญิง
ยายนี่มันเป็นใครกันแน่ยะทำไมถึงได้รู้รายละเอียดของวิลล่าเยอะขนาดนี้
หรือว่านางแพทย์สยานี่จะเป็นภรรยาของประธานกู้จริงๆ
คุณนายผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นเมียน้อยที่ท่านประธานกู้เลี้ยงเอาไว้นอกบ้านแน่ๆถึงได้กล้าอวดดีขนาดนี้
เดี๋ยวนี้เมียน้อยนี่ช่างอวดดีจริงๆกล้าบุกเข้ามาที่นี่ต่อหน้าต่อตาฉันเลยเหรอ
โอ้ย นี่นี่คือการเข้าออกเฉพาะของภรรยาท่านประธานกู้นี่คุณคุณคุณคือภรรยาของท่านประธานกู้เหรอครับ
การเข้าออกของฉันไปอยู่ที่หลี่เฟยได้ยังไงกัน
สามีฉันต้องหลงเสน่ห์นางนี่เขาแล้วแน่ๆไม่อย่างนั้นสามีฉันจะพานางนี่มาที่นี่ได้ยังไง
เออใช่ใช่ใช่คุณนายพูดถูกหญิงชั่วคนนี้ต้องยั่วท่านประธานกู้แน่
พ่อบ้านโจการ์ดใบนี้ยังพิสูจน์ตัวตนของฉันไม่ได้อีกหรือไง
เออเออเป็นผมเองครับที่ตาต่ำจำภรรยาของท่านประธานกู้ไม่ได้
ก็แค่เมียน้อยคนหนึ่งกล้ามาตบฉันพ่อบ้านโจคุณว่าฉันควรจะสั่งสอนพวกเขาสักหน่อยดีไหม
เรื่องแค่นี้ให้ท่านผู้หญิงลงมือเองได้ยังไง
แม่จ๋าหนูกลัว
พวกคุณจะทำอะไร
ทำอะไรเหรอเธอสวมรอยเป็นนายหญิงบุกรุกวิลล่าแน่นอนว่าต้องไล่ออกไป
แม่จ๋า
บัตรใบนั้นเธอขโมยไปนะฉันต่างหากที่เป็นเจ้าของวิลล่าสั่งให้พวกเขาหยุดเดี๋ยวนี้
อืม
เดี๋ยวก่อน ฉันเปลี่ยนใจแล้วทุกคนออกไปก่อน
คุณนายผู้หญิงคนนี้เหยียบหัวของคุณอยู่นะคุณจะปล่อยเธอไปได้ยังไงกันล่ะ
ปล่อยไปเหรอ ฉันจะปล่อยเธอไปได้ยังไงฉันก็ต้องจัดการนางจิ้งจอกนี่เองสินะ ฉันจะบอกให้รู้นะไม่เคยมีใครกล้าดูถูกฉันแบบนี้นี่แหละคือราคาที่ต้องจ่าย
แม่จ๋า
หลี่เฟยฉันต้องรู้ให้ได้เธอขโมยของของฉันออกไปได้ยังไงทุกเรื่องเลยฉันจะตามเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
นี่งั้นแกก็ไปสืบเลย แต่ออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อนนะ
พวกคุณอย่าตีแม่หนูนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวก็ถึงตาแกแล้ว
เธอกล้าเหรอ
วันนี้เลย
นี่เธอยังเด็กมีอะไรก็มาลงที่ฉันเถอะ
แบบนั้นมันจะไปสนุกอะไรในเมื่อแกหวงลูกสาวแกขนาดนี้ถ้าอย่างนั้นฉันจะตีขามันให้หักเลย
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนู
หยุดเดี๋ยวนี้นะ โอ้โห
อย่าคิดมาก ดาวน์โหลดแอปตอนนี้ และรับชมซีรีส์ทั้งหมดฟรี